สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ็นทีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับน้ำ รู้สึกว่าจะลดขึ้น ลดลงเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เริ่มสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นทางนะครับบ้าน ตัวนี้ออกจากท่าเรือมานะครับ จะเป็นเส้นทางออกจากท่าเรือจะผ่านไปคูซอดนะครับ ระดับน้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถนน ผ่านไปมาได้แล้วนะครับ ก็รถเริ่มสัญจรไปมาได้แล้ว ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็เหลืออยู่นะครับ เฉพาะอยู่ในทุ่งนานะครับ นะครับ ก็ในถนนก็มีนิดๆนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อย สัญจรไปมาก็เริ่มสะดวกแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำก็ลง ถนน เดินทางได้สะดวกเรียบร้อยดีนะครับ อาจจะมีบางบางจุดนะครับที่ยังมีน้ำ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีบริเวณไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ อ๋อจะมีบางจุดนะครับ จุดที่ตรง ท่วมมากๆก็จะเป็นบ้านยางนะครับตรงก่อนเข้าบ้านยาง นะครับ ถนนก็ ลดลงเยอะเลยนะครับ ชาวบ้านก็เริ่มมาหาปลานะครับใส่มองกันนะครับ นะครับใส่มองว่าเริ่มใส่ได้แล้ว ปลาใส่มองน้ำไม่ลึกแล้วนะครับ ก็จะเหลือตรงจุดนี้นะครับ ตรงบ้านยางครับเหลือแต่รถก็ข้ามได้นะครับ เก๋งก็ข้ามได้ เหลือนิดหน่อยครับตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เหลือประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ ครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับ ช่อง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้เราเจอทะเบียนรถนะครับ มหาสารคาม ทะเบียนหาย รับไล่นะครับที่อบตนะครับตัวนี้ เทศบาลนะครับเดี๋ยวเอาไปไว้เทศบาลนะครับ หนูก็ยังหาไม่เจอเลยครับ อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ